นี่ครับกำลังทำอ่าอะไรนะผสมอาหารให้ด้วงหวังหรือด้วงมะพร้าว กำลังทำแหล่งอาหารแหล่งต่อไปเพราะว่าตอนนี้ แม่พันธุ์มีเยอะแล้ว ส่วนประกอบก็จะมี อะไรนะพ่อ
มีลำละเอียดมี
ลำละเอียด
มีหัวอาหารวัว
มีหัวอาหารวัวคือตรงนี้
ต่อไปก็กากมันครับ
เบาๆลูกเบาๆแล้วก็กากมันทำเบาๆอย่าใส่เยอะโอ้โห กากมันอันนี้ขุยมะพร้าว
เออก็ใส่ประมาณนี้
ได้มาจาก คนใจดีที่ชัยภูมิครับแบ่งปันมาให้ อันนี้คือ
ใส่หัวอาหารแล้วลูกใส่แล้ว
กากมันใส่
ตอนนี้ใส่ยังพ่อ
ใส่แล้วครับ
แล้ว อ้าว มันได้กินอาหารไอตัวจ่อยก็จะมาครับโอ้ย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 
โจโจกิน
มาทำไมเนี่ย ไม่ใช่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 ส่วนประกอบที่จะเอามาทำให้วัวกินถอยถอย
ไปพ่อ
ถอยครับโอ้โหวุ่นวายไฟถุงงาม